ไหวไหมเนี่ย ทรงผมที่
ปิด
ทรงผมยายพีสวัสดีค่ะ วันนี้ยายภีจะมาตัดผมรูปผมขี้เรมากเลยนี่ วันนี้มูซูมากเลยอะ
โอเค
ให้ลูกชายตัดผมให้ค่ะ
ใช้แป้งด้วยไหม
ตัดอ่าไม่ต้องใส่หรอก ตัดให้แต่มันสั้นๆก็พอแล้วเนาะ ไม่อะไรมากมายหรอกเนาะ คอยดูนะคะ อันนี้ ใบหน้าที่ยายภีไม่ทาอะไรเลย ไม่ได้ทาอะไรเลย ก็ขี้เรประมาณนี้แหละค่ะ ก็คนขี้เรเนาะ
ใช้แป้งด้วยไหม
ไม่ต้องใช้
ตัดไม่เป็น
ฮะ
ตัดไม่เป็น
โน
ตัดไม่เป็น
เราจะตัดตัดไม่เป็นทำไง
อ่าไหนจะตัดแบบไหน
หนู
ตัดแบบไหน
ก็ตัดแบบเสมองี้น่ะ
เอาแบบอันเสมอนี่แล้วข้างหน้าเป็นไง
เออ ข้างหน้าไม่ต้อง
อ่าไม่ต้องเนาะ
อืม นี่ตัดข้างหน้า ไอ้ ข้างหน้าไม่ต้องหรอก
อ่า โอเค
ตัดเหมือนหนูหินน่ะ เคยเห็นทรงผมหนูหิน
เอาติ่งหูเนาะ
เออเอาเอา
ติ่งหู
เอา เอาต่ำกว่าติ่งหูนิดนึง
ติ่งหูนิดนึง
เวลานี่มันก็จะได้ เอ่อ เสมอติ่งหู
โอเค
ตัดเสมอให้มันเท่ากันเลยเด้อ อย่าให้ยายพี่อายเขาเด้อ
ตัดเลยนะ
เออ
ไม่มีอันซอยเลย
อืม
โอเคอ่ะ
ตัดไป
ตัดไปเนาะ
เดี๋ยวท่านี่มันจะสั่นกว่านี้นะ ให้เสมอเด้อ
กูจะตัดโดนหู
ดูหูด้วย ไม่อะไรมากมายเนาะ ตัดตัดไปเถอะ จะไปตัดร้านก็กลัวโควิด เป็นรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเป็นรอบสองอีก โอ้ย
โอเคแล้ว
เท่ากันแล้วเนาะ
เอาแล้ว
โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะนี่ดูทรงผมยายภีสิคะดู ทันตาเห็น ตรงนี้เป็น ผมหาง นี่อะไรมากมายเนาะแก่แล้วเนาะ